สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
Yeah.
สวัสดีจ้าทุกๆคนอ่ะ วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้เราจะมาเปิดของขวัญวันวาเลนไทน์กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนได้อะไรกันมั่งจ้ะ ว้าว
What's this? Cotton candy. It's so soft. Some pajamas.
น้องอลิเซียได้ชุดนอนจ้ะ มีชุดนอน มีผ้าห่ม
Oh my god, it's so big.
That's a big heart.
Oh, and a blanket. That's so big. Yeah. <gasps> Cotton candy! I love cotton candy. And Warheads.
ลิเซียว่าจะก็ลูก
Cotton candy, um, a bunch of sour candies, Warheads, and Kit Kats.
What'd you get?
Blanket and, uh,
Pajamas, big heart, warheads, cotton candy. Okay.
วันนี้เป็นของบิลลี่จ้ะที่ซันไปเยอะเลย
Aw, thank you.
ชอบ ช็อกโกแลต
I love chocolate.
บิลลี่ได้ช็อกโกแลต
And then flowers are yours, your wine, and chocolate hearts, and a card.
อ๋อ thank you บิลลี่ซื้อช็อกโกแลตให้แล้วด้วย แล้วก็มีไวน์ขวดเล็กๆด้วยจ้ะสี่ขวด แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ โอ้ยหอมเลย thank you
Mm-hmm.
So big.
อ๋อบิลลี่ซื้อการให้เหรอยังสวยเลย My wife when I say you are beautiful I am saying
Can't hear you.
<laughs> Okay. Happy Valentine's Day. You mean everything to me. Love always and forever. Billy X X X O O O.
Mm-hmm.
Thank you.
Love you.
Love you too. Bye. Ooh.
Where's it say which one?
I don't know. Do the first one, I guess. I thought you did.
Mm.
อันนี้ของน้องเจนาต้าจ้ะเอาก็ให้แบบ
Mm.
I'm saying this is the orange one.
น้องอลิ เซียไม่ชอบช็อกโกแลตแบบนี้จ้ะแบบก็เลยไม่ได้ซื้อให้น้องอลิเซีย
Coconut.
เป็นของน้องเจนาต้าอื น้องลิเซียจะชอบนี่จ้ะลิเซียมาใกล้ๆกล้องสิคะ น้องลิเซียจะชอบเป็นแบบคิดคิดแคทจ้ะ
Okay.
โอเค I love the flower. ดอกไม้ยังสวยเลย วันนี้แบบว่าออกไปซื้อกับข้าวเนาะอยู่กับร้านเอเชียไปกับลูก พอกลับมาถึงบ้านแบบเห็นบิลลี่ตั้งดอกไม้ตั้งของขวัญไว้ให้แบบบนโต๊ะแบบอย่างดีใจเลยจ้ะคิดว่าจะไม่ได้อะไรแล้วปีนี้ แต่บิลลี่ก็เซอร์ไพรส์ให้แบบแบบนี้ทุกปีเลยจ้ะซื้อดอกไม้ให้แบบ ส่วนกำไลนี่เอ่อเส้นนี่เป็นของน้องเจนาต้าทำให้แบวจ้ะวันวาเลนไทน์ ส่วนเส้นนี่เป็นของน้องอลิเซียทำให้แบวจ้ะ ช่วงนี้นางจะชอบทำกำไลลูกปัดจ้ะ <laughs> นางทำให้แม่วันวาเลนไทน์ ยังสวยเลยจ้ะจะให้ดูน้องเจนาต้าเขียนคำว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์จ้ะ ส่วนเซนนี่ของน้องอลิเซียร้อยคำว่า สิริวัล <laughs> เป็นชื่อแบบจ้ะ ยังน่ารักเลย อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวมาชิมช็อกโกแลตก็แหววกันจ้ะ เดี๋ยวจะชิมชิ้นนี้ก่อนนะ อืม อร่อยจ้ะ เป็นใส่ถั่ว อร่อยลูก ดอกไม้ยังหอมเลยจ้ะ ดอกใหญ่ด้วย บิลลี่ซื้อดอกไม้ให้เราทุกปีเลย วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวเราจะแกะผ้าห่มให้น้องเจนาต้าจ้ะ นุ่มไหมลูก so soft
Mm-hmm.
เป็นผ้าห่ม ลายแมว ยังนุ่มเลยจ้ะ อ่ะลูก
Thank you.
You're welcome.
Happy Valentine's Day.
Oh, Happy Valentine's Day. ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แบวแล้วก็ครอบครัวแบวมาตลอด คลิปนี้แบวก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้จ้าสุขสันต์วันวาเลนไทน์กันทุกๆคนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ Bye, everybody.
สวัสดีค่ะ
Happy Valentine's Day.
บาย.
Bye bye.